A really good feat from him. Had a shot! He scored! That's a bad place to challenge. What's he giving? Place outside the area.
They've been at it as a team. I think the collective pressure needs to be better all round.
Greenwood tries running with the ball at his feet. No hesitation, he's straight into his pocket. It's a second yellow card and he walks. Well, the protest continues, but in the...
Follow that example.
สวัสดีครับผมเอ็ม apichai นะครับทุกคน
Peter, he went down the boring trail and he ended up in a cul-de-sac.
วันนี้เรากลับมา อีกครั้งนะมาส่งท้ายมาอำลาน้องไม้เขียวกันนะครับผม Mason Greenwood นะฮะเพราะว่าล่าสุดทาง PES Mobile ก็ได้ลบออกจากเกมเป็นที่เรียบร้อยเลยนะฮะ ส่วนใครที่ยังมีตัวเก่าแบบเคยมีก่อนหน้านี้ยังใช้ได้ยังไม่หายนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใครจะไป trade ใหม่จะไป scout ก็คือ ไม่มีแล้วนะหายแล้วหาไม่เจอแล้วนะครับทุกคน
The keeper deserves some sympathy there. He may not have seen that until too late.
แล้วก็มีน้องๆถามมาเยอะเลย พี่เอ็มคิดยังไงกับเรื่องคดีบ้างครับ จริงๆก็เห็นใจฝ่ายหญิงนะทุกคน มันเป็นเรื่องที่แบบไม่มีใครรับได้อยู่แล้วเรื่องการที่แบบผู้ชายทำร้ายร่างกายผู้หญิงนะแต่ก็เสียดายโอกาสของกรีนวูดทุกคน กว่าจะมาขนาดนี้ความยากไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะแบบ ติดหนึ่งในแมนยูทุกคนดาวรุ่งเยาวชนอ่ะ
Greenwood.
กำลังแบบ อายุ20อ่ะทุกคนกำลังแบบรุ่งโรจน์เลยแต่ว่า มาพลาดมาตกหมาตายเพราะเรื่องแบบทำร้ายร่างกายผู้หญิงอ่ะทุกคน
Oh, wow!
เนาะเสียดายนะจริงๆผมเสียดายนะฮะ
An absolute pile driver!
แล้วก็วันนี้เราจะมาอำลากันเนาะ
Finished right in the top drawer.
มาส่งท้ายกรีนวูดจะจัดช็อตให้แบบสวยๆงามๆคมๆของกรีนวูดกันนะครับผม
The purest possible contact.
ใครคิดถึงก็ได้กลับมาดูคลิปนี้นะครับทุกคน
What a fabulous strike.
โอเคครับจังหวะนี้นะโอ
Well, the technique generates the power in that situation, and once power is assured,
เคนี่ fake shot นะผม นี่ ยิงซ้ายบอกเลยเขายิง ซ้ายยิงขวาคือแรงมากเป็นอีกคนที่ผมชอบในเกม
goes into
PES Mobile นะฮะ
Greenwood goes short.
จังหวะนี้โรโดส่งให้กับกรีนวูดแล้วผมกรีนวูดปั่นโค้งๆครับโอ้โหสวยจ้าคือเขายิงซ้ายยิงขวาคือคมทั้งคู่คือโคตรดีทั้งคู่อะ
Greenwood. Truly wonderful strike, decorated with infinite
ในเกม เท้าถนัดเขาจะเป็นเท้าขวานะในเกมขึ้นว่าเท้าขวานะ
Yeah, and it's not a surprise to see him elect to shoot from there, considering how much movement can be generated on the ball.
แต่ว่า ชีวิตจริงบางคนบอ กว่าถนัดเท้าซ้ายด้วยนะ คือเอางี้คือ ได้หมดซ้ายขวา จะยิงเต็มข้อจะยิงปั่นคือแบบ
Great hit.
โคตรสวยอะ
Second of the game,
Kicking power เขา 99 finishing 99 นะฮะ
why now for the hat-trick?
แล้วก็การ control นะบอกเลยเล่นมันติดมือติดนิ้วเลยฮะ
Greenwood.
วนครับวนซ้ายมา fake shot ดูดิบอลมันติดเท้าจังหวะ fake shot เท้ามันไวนะ
It's Greenwood!
แล้วก็พอ fake shot ไปเสร็จอะเราจะแต่งบอลหลบอะมัน
Wow!
คือมันไปตามมือแล้วคนมันไปไวอะบางตัว
Absolute pile driver! He's got himself a peach of a goal!
ง้างเท้า fake shot ช้า แล้วพอจะแต่งบอลออกไปมันจะช้านะ มัน อยู่ที่ balance
There is the breakthrough!
dribbling tight possession นะผสมผสมกันไปนะ
That's how you play On the counter.
ดูจังหวะเพลงนี้
Sight,
จังหวะช็อตนี้นะสวยจัด
ruthless little finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
โคตรแรง กรีนวูดขึ้นมาทางขวาผมนี่ดูนี่คนดูเห็นไหมจังหวะ
Going through.
fake shot เอาของบอลหลบอะเท้าไวจัดจัด
Nicely controlled.
แต่เอาขวาโอ้โห
Greenwood! He's delivered all right!
สวยเกินแรงเกินโอ้โหสับ
There are always tactical adjustments and goals to make at half-time, but when your star man gives you a critical lead just before the break, everyone will be paying extra attention.
เท้าขวาเข้าไปนะ ยิงสะใจมากทุกคน ใครที่มี แล้วลองเล่นอ่ะคือจะ รู้นะว่าแบบ ยิง เต็มข้อนี่ คือแบบเป็นอะไรที่แบบสะใจ
It really is the ideal setup.
สะใจจัดๆอะกรีนวูดอะทุกคน
Greenwood.
นี่จังหวะ fake shot นี่ crossover turn fake shot fake shot
A really good feet from him.
fake shot ดึงเยอะคึงกระชาก <laughs> จังหวะนี้ bug นะ คือจังหวะบอลไหลอย่างเงี้ย มันเป็น bug ของเกมนะ
He'll have a go. Oh, taken with style.
ลูกนี้ปั่นโค้งๆเข้าไปผมสวยงามครับผม
A two-goal cushion,
ตอนที่รีวิวโรมาริ โอทุกคนเห็น
and it's looking safe.
ไหมจังหวะที่ผม fake shot อ่ะมี2จังหวะติดเลยนะที่บอลลั่นไว้แบบนี้นะเป็น bug ของเกมนะครับ
Even some of the opposing fans are clapping.
แต่ละคนอาจจะเจอน่าจะเจอกันบ้างนะฮะ
You just have to appreciate it.
Yeah, and it's not a surprise to see him elect to shoot from there, considering how much movement can be generated on the ball.
นี่คนดู นี่ เลี้ยวปั่นโค้งๆด้วย เท้าซ้ายครับผม แล้วก็ในเกมนี้ ทุกคน
He's left his man.
ในเกมนี้นะฮะ skill long range drive นะยิงได้ทั้งเท้าขวาแล้วก็เท้าซ้ายนะไม่จำเป็นต้อง
Greenwood. His football glued to his feet.
เท้าถนัดนะแต่ว่าถ้าเกิดเท้าถนัดจะคมกว่านะ นี่จังหวะนี้คือเขาบอกนี่ fake shot อยู่นี่โอ้โห เนียนจัดจังหวะนี้ครับผม นี่โอ้โห fake shot ไปอีก
In for a shot.
หยุดบอลหยุดบอล นี่โอ้โหล็อกล็อก
Lovely feet.
นี่แล้วก็เขาอ่ะไม่บางนะทุกคนไม่บางนะแล้วก็ไวด้วยนะ
It's Greenwood!
แบบครบเครื่องอ่ะแต่ว่าติดอย่างเดียวเป็น roaming flank ผมไม่ได้ใช้ผมไม่ชอบสไตล์ roaming flank แค่นั้นเลยครับผม
That settles it.
แล้วก็มีคนถามว่าทำไมถึงไม่ชอบ roaming flank คือผมอ่ะ เป็นคนที่เล่นเกมบุกอ่ะเล่นริมเส้น
That is just remarkable, the amount of bend he got on that.
ทุกคนเข้าใจไหม จะให้แบ็กกับ
Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part is the technique.
ปีกมา one-two กันส่วน roaming flank อ่ะ สไตล์มันก็จะวิ่ง แบบ
It screamed goal all the way.
ลงต่ำแล้วไป อยู่ทางด้านในกรอบอ่ะในกรอบเขตโทษอ่ะ เลยไม่ค่อยถนัดแค่นี้เลยครับผม
And that earns him the match ball.
จังหวะนี้วนครับ ผมวนหาช่องหา
Well, he's been the outstanding player on the pitch,
เหลี่ยมเนี่ย ปั่นโค้งๆครับ ผมโอ้โหเสียบเสาไป
devastating in front of goal. What display.
Hoists it forward.
จังหวะนี้อีกแล้วกินวุฒโอ้โหวิ่งแซงครับทุกคนวิ่งแซงเฉยนี่
Greenwood. He gets past his man.
นี่
Chance.
นี่ยังก็วนอยู่ครับวนอยู่ครับยังไม่มีช่องก็วนกลับมาที่เดิมนะหมุนโอ้โหซีดาน
Nicely controlled.
turn นะผมเอาเลือกนี่นี่ขึงอยู่ขึงอยู่กระชากครับผมเมสันปั่นโค้งโค้งครับผมโอ้โหลองแรงใดไปสุดจัด
Greenwood. Goes for goal. Hot knife through butter.
โคตรสุด
They have done it again.
เสียว่า เสียดายจริงๆทุกคน เสียดายเนาะโอ้ ถ้าเกิดใครคิดยังไงกับกรีนวูดคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะคิด ว่าเขาจะดับเลยไหมจะหมดอนาคตเลยไหมหรือว่า
Really was a thing of beauty, curled in effortlessly.
ยังจะกลับมา
Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part is the technique.
ได้นะแต่ว่าเรื่องแบบผิด อ่ะผิดเต็มๆอยู่แล้วนะฮะ
It screamed goal all the way.
หลัก ฐานมาอย่างนี้คือ ไม่รอดทนดิ้นไม่หลุดนะฮะอยู่ที่ว่าจะรับโทษเท่าไหร่ติดคุกกี่ปีจะติดหรือไม่นะฮะ แต่ว่ากฎหมายเขาแรงนะ
Inside the box.
เห็นจากรุ่นพี่ๆมาแล้วหลายคนนะฮะเรื่องแบบคดีแบบนี้นะนี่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 โอ้โห
He's got away.
ดู
Greenwood with a shot.
จังหวะนี้โดน ปะทะจากด้านหลังทุกคนแต่ยังไม่ล้มยังไปต่อได้ครับผม
That really is quite fabulous.
จูบเสาโชว์ไปโอ้
All his own doing.
ย
1 32Look, it's always great to
นี่ fake shot ครับผม
see a solo effort with a goal.
นี่ นี่
It's the ideal combination of
นี่ สวยงามครับผม
pace and control. Definitely want to maintain their momentum now and finish the job.
จังหวะนี้ขึ้นมาทาง ขวาเมสันนะ ผมเมสัน fake shot fake shot ดึงดึงนิดนึงฮะ
Tricky game here.
ปั่นหรือเปล่า หาเหลี่ยมหามุมปั่นโค้
And it's moments. Chance!
งๆด้วยเท้าซ้ายอีกแล้วครับผมโอ้โห ผมจริง ผมสุดๆนะ
2 up now, and they are cruising.
ฮะ ถ้าเกิดติดคุกอะผมก็หวังว่าให้แบบให้เขาแบบกลับมา ได้แบบสมมติว่าติดคุกจริงๆนะก็หวังว่าพอออกมาแล้วอะ
That really was a thing of beauty, curled in effortlessly.
หวังว่าจะ กลับมาได้นะเพราะ
You know, what was notable in that, Peter, was the fact that he didn't try to pass them.
ว่าอายุเขาเพิ่ง 20เนาะ ทุกคน อีกยาวไกลเลยอะทุกคนอีกยาวไกลเลยอะ
He chose placement instead and delivered completion.
เนาะเอาใจช่วยนะแล้วก็ สู้ๆทั้งคู่นะผมไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกบางทีวัยคะนองอะทุกคนเข้าใจไหมวัยรุ่นเงี้ย
Half,
19 20 ทุกคนก็น่าจะรู้นะบางทีมันทำอะไรโดย
still where we started, 0-0.
ไม่ทันคิดนะคิดไม่
We're already into the second period.
ถี่ถ้วนเนาะ ไม่คิดถึงผลที่ตามมา ก็
No score in the first half.
ทำไงได้ทุกคน
Who's ready to go for it now?
ทำไปแล้ว ก็ต้องยอมรับสภาพยอมรับกรรมที่ตัวเองทำไปนะครับ โอเคผม ไว้แบบ ค่อยมาสู้กันใหม่เนาะรอบหน้า fake shot นี่ โอ้โหยังดาโอ้โหโดนชนไม่ไปครับนี่โอ้โห
It's Greenwood!
ดูโดน ชนกระเด็นแล้วแต่ว่ายังกลับ
Some players are just capable of grabbing a game by the scruff of the neck.
มาได้ ฮะจังหวะนี้ โหเสียบสามเหลี่ยมบอกเลยสวยๆนะฮะ
And his immense talent must have done exactly that and injected the belief that they can retain their lead this time round.
เม สันนะ ผม ดู นี่โอ้โห ผมชอบจังหวะ
Perhaps deserves a little bit of sympathy here because that's a goalkeeper's match.
fake shot เขาอะเท้าเขาไวทุกคน เท้าเขาไวนะ
Cruyff.
นี่ซีดาน turn ไปครับนี่บังบังบังครับผมแต่ออกซ้ายนี่ยิงขวา ผม
Was glued to his Greenwood!
โอ้โหเต็มข้อครับผม
And yes, it's there!
ใส่เต็ม ข้อรอเต็มแข้งครับผมช็อตนี้สวยงาม
And late in the day, a telling moment.
ใส่เบอร์ 11ด้วยนะชีวิตจริงเขาบอกแล้ว เบอร์ 11ใครไม่แน่จริงนะคือใส่ไม่
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
ได้นะของมันแรงแค่เบอร์ 11 <laughs> ฟังบอบูมานะ <laughs> พี่บอบู ผมตามหมดเลยแฟนแมนยูแต่ว่าจริงๆอ่ะผมแฟนลิเวอร์พูลนะฮะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแฟนแมนยูนะคือแซวแซวกันขำๆได้ปกตินะไม่ได้ติดอะไรไม่เคยแบบไป
With the onslaught.
โกรธไปแค้นไปอะไรเขา
Yeah, by the looks of it, there's maybe still more to come.
เลยนะก็ เขาล้อมาแล้วก็ล้อไปก็สนุกสนุกขำๆเนาะเ ป็นสีสันของ
His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
ฟุตบอลนะเป็น เรื่องปกติเนาะนี่ fake shot ดึงซ้าย ดึงซ้ายโอ้โห
It's Greenwood!
สวยงามครับผม
Really well taken goal.
สะใจจริงๆทุกคน สะใจเต็มข้อนี้คือสะใจจัดๆนะฮะ
And that is about as cool as they come. He picked his spot expertly. Well, I can see people still have a hard time keeping up with that.
นี่เห็นไหม fake shot ดึงโอ้ โห fake shot แล้ว แบบ fake shot อยู่กับที่แล้วก็ ดึงกลับหลังนะ
One to add to what has already been an incredible haul.
โดนครับครับผม one two one สั้นๆนะฮะ
It's part of the game, Peter.
กินวูดกินวูดครับผมกินวูด
It has to get ruthless. Sympathy
one two ครับ
just doesn't play a part.
เมสซี่ครับผมเมสซี่เมสซี่ส่งกลับบอกเลยโอ้โห
Greenwood! It's in!
first time shot ยิงจังหวะแรกคือบอกเลยคมฮะดีนะกองหน้าที่มี skill first time shot แบบ
Absolutely lumbered in.
ยิงแบบไม่ต้อง แต่งบอลไม่ต้องจับบอลนะผมว่า
Keeper, no chance. Yeah, I just thought the great movements up the body there.
skill นี้ เป็น skill ที่ดีนะ สำหรับกองหน้าเพราะ
He something really special to keep that up.
ว่าบางที บุกจากริมเส้นตบมาเข้าตรงกลางเนี้ยมี skill มาช่วย
Played it through, and no doubt he's hungry for more.
ก็ อาจจะ ทำให้แบบ แม่นยำเข้าเป้ามากขึ้นนะฮะ เนี่ยทุกคนดูจังหวะนี้นะนี่ไม่ต้องจับนี่รอไปเลยครับผมเต็มข้อสวยงามครับผมจังหวะนี้กรีนวูดขึ้นมาทางซ้ายครับผม สายมาสายมาดึงครับผม ดึงออกขวาหมุดซีดาน turn ไปอีกหนึ่ง step นี่ fake shot ดึงกลับหลังครับผมนี่ ขึงอยู่ขึงอยู่หาเหลี่ยมปั่นปั่นโค้งโค้งเต็มหลอดครับผมโอ้โหเขาด้วยครับทุกคน
Oh, really good feet from him.
ปั่นโค้งโค้งแบบเต็มหลอดนะแต่ว่าช็อตนี้ไม่ติด long range drive ทุกคนเห็นไหม
That really was a thing of beauty,
อันนี้เต็มหลอดเหมือนกันแต่ว่าปั่นแบบธรรมดานะฮะ
curled in effortlessly.
Well, what was notable in that, Peter, was the fact that he didn't try to blast it.
น้ำหนักทุกคนลองสังเกต น้ำหนักนะเห็นไหม ความแรงมันจะ ไปแบบย้อยๆช้าๆ
He chose placement instead and delivered a peach.
นะ แต่ ถ้าเกิดติด long range drive บอกเลยบอลโคตรพุ่งไปเร็วนะเห็นไหมย้อยจังหวะนี้ กรีนวูดผมกระชากขึ้นมาทางนั้นซ้าย
He's left his man.
นี่ fake shot ดึงกลับหลังเอ้า จานโอ้โหโดนศอกอะครับ
It's a bad place to challenge. What's he giving?
จังหวะนี้นะฮะแล้ว
No, the referee's judged that the offence took place outside the area.
ก็ก รีนวูด มี skill gamemanship นะ แต่ skill ช่วยเรียกฟาวล์เรียกใบเหลืองอะไรประมาณนี้นะมี อยู่นะ
It's going to be a booking.
Well, they're struggling to cope with a pacey dribble because they've not been at it as a team.
จังหวะนี้คู่แข่งโดนใบเหลืองไป เลยนะครับ ดูจังหวะนี้เอ้ยมุมนี้สวยว่ะโทษ
I think the collective pressure needs to be
นะกล้องสวยว่ะ
better all round.
โอ้โหเต็มเต็มจ้า เกินไปโอ้โหอย่างนี้เกินไป จังหวะนี้ได้ฟรีคิกนะครับทุกคนฟรีคิก นี่โอ้มีใครยิงเข้าไหมเหลี่ยมนี้
Bruno Fernandes stands over the ball.
แม้ผมไม่เคย ยิงเข้าเลยแต่ว่าพอได้ฟรีคิกเหลี่ยมนี้ส่วนใหญ่อะผมก็จะส่งไปตรงกลางจะไม่ได้ยิงเลยทุก
He'll be looking to dink one in.
คน
Not much doubt that this will be played into the penalty area.
ไม่ได้ฝึกไม่ได้ยิงเลยตรงเนี้ย กรีนวูดมายิงเองเลยนะครับจะเข้าหรือเปล่านะ โอ้โห
Oh, he's hit the bar!
ชนคานดังเป้งครับผม
Well, he should have done better, and he knows it.
เกือบ หล่อแล้วไงกรีนวูด fake shot นะ ฮะสวยงามครับ
I don't need to tell you he got underneath it, and there's only one place
ผม นิดนึงครับผมนิดนึงโอเคดูจังหวะต่อไปครับเม สันขึ้นมาทาง
Greenwood tries running with the ball at his feet.
ซ้าย โดนไปเหลืองไปแล้วนะโอ้โห เรียบร้อยคนเดิมครับผม
He's found him there. Well, he knows very well that he is already walking a tightrope.
คน เดิม โอ้โห ฟาวอีกใบแดงหรือเปล่าทุกคนโดนเหลืองสองไหมครับผมคนดีคนเดิมอ้า
No hesitation, he's straight into his pocket.
ว เรียบร้อย
It's a second yellow card and he walks.
red card ไปครับผมใบเหลืองสองครับผมนี่เ
Well, the protest continues, but in the end they are defending the indefensible.
พราะ skill gamemanship ช่วยเรียกฟาวเลยนะจังหวะนี้ทุกคนดูนะ
Norway are down to 10 men.
โอ้โหซีดานเธอนะ
Well, not the best way to deal with it, but
ครับโดนเตะ ขาครับมา
the old threat of pace clearly made him feel
นานๆที จะแบบเห็น bot โดนใบแดงนะแบบโดนเหลืองสองใบเงี้ย
a tad uncomfortable.
นานๆจะเจอนะเป็นเรื่องผมเล่นปกติอะกับ bot ไม่เจอเลยใบแดงถู
Perhaps the final meaningful act of the first half.
ไม่แทบไม่เจอ ในเกมนี้ เพราะ skill gamemanship นะ
And distance is no problem here.
จังหวะนี้ยิงเอง เหมือนกันนะผมกรีนวูดปั่นปั่นปั่นโอ้โห
Angle's tight for a shot.
เกือบมุดครับผมนิดเดียวโอ้โห ดูดิ โอ้โหเกือบเสียบมุมนะครับผม โอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุก
There's a few who could follow that example.
คน ใครชอบยังไง
Peter, he went down the glory trail and he ended up in a cul-de-sac.
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลยนะแล้วก็ใครอยากให้ผม เอาตัวไหนมาเล่นอีกเอาตัวไหนมาโชว์ผิวอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคน แล้วก็เอาใจช่วยนะอีกทีหนึ่งเอาใจช่วยทั้งคู่อีกทีนะสู้ๆนะครับผม วันนี้ประมาณนี้ทุกคนนะประมาณนี้นะใครชอบยังไงก็ อย่าลืมนะกดติดตามไว้ด้วยนะครับโอเคทุกคนบ๊ายบายนะครับผมฝันดีราตรี สวัสดิ์ไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายทุกคน
The keeper deserves some sympathy there. He may not have seen.